ธรรมะน่ะ ที่เรามองเห็นได้เนี่ย มันเกิดจากการที่เราอะลงมือทำแล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็เรียนรู้ แล้วก็เกิดขึ้นจริงไง และการที่เราได้มาสนทนา สนทนาธรรม หรือว่าการที่เราได้ปฏิบัติแล้วเรามีข้อที่เรียกว่า สะดุดในตัวเรา มีข้อสงสัยแหละ มันก็จะได้เป็นข้อธรรมไง แล้วมันก็เป็นธรรมะที่เราได้รู้ในตัวเราเอง หรือว่าความสงสัยอะ บางทีการปฏิบัติไปเนี่ย เราก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะ เราก็ต้องพึ่งครูบาอาจารย์เหมือนกัน พึ่งเรียกว่าพระเกจิอาจารย์ หรือว่าผู้รู้ ผู้ที่ผ่านการปฏิบัติมาก่อน ในเส้นทางสายปฏิบัติที่เราต้องเดิน อย่างของลูกอะ สายธรรมสายเทพ ลูกก็ต้องถามครูบาอาจารย์ทั้งสายธรรมสายเทพ แต่ถ้าเกิด ถ้าเราไปถามทางสายธรรมโดยตรง ท่านก็ต้องให้พุ่งมุ่งตรงไปสู่พระนิพพาน แต่ถ้าเกิดทางสายเทพเนี่ย ก็ยังต้องคงที่เรียกว่ามีการเรียนรู้ แล้วก็การที่จะต้องเป็นผู้ที่ต้องทำหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมาย มันก็จะต่างกันไง พอเข้าใจใช่ปะว่าการที่เราต้องมาทางสายเทพ ก่อนที่เราจะเข้าสู่พระนิพพานหรือว่าก้าวสู่ในภาวะแห่งธรรมสูงสุดได้เนี่ย เราต้องข้ามขั้นจิตเราเยอะนะ ที่เราจะไปสู่ตรงจุดนั้นได้ ถ้าเราจะก้าวไปเลยเนี่ยมันเท่ากับมันข้ามขั้นไง ใช่ปะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ในความเป็นจริงไง รู้ในธรรมชาติของตัวเรา รู้ธรรมชาติในจิตวิญญาณของเรา รู้ธรรมชาติในกรรมของตัวเอง ถูกปะ ว่าเรามีกรรมอะไร กรรมคืออะไร การกระทำ สิ่งที่เราทำไว้ ที่เราฝังไว้ ที่เราผูกมันไว้อะ มันมีอะไรบ้าง เรารู้อะ เรารู้เท่าทันมันหรือยัง เราถึงจะข้ามขั้นไปสู่นิพพานได้อะ มันไม่ง่ายนะ เข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นแล้วการที่เป็น อ่า ปุถุชนธรรมดา เป็นฆราวาส ก็สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ถ้าเกิดเรา เรา เราเป็นผู้ที่มีความตั้งมั่นตั้งใจ แล้วก็เอาจริง ไม่จำเป็นต้องโกนหัว ไม่จำเป็นต้องนุ่งผ้าเหลือง หรือว่านุ่งผ้าขาว แต่คนมีธรรมอะ ถ้าใจมีธรรม อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ และไม่ต้องแสดงด้วย ไม่ต้องบอกให้ใครรู้ด้วยว่าเราคือผู้มีธรรม และมันจะปรากฏเห็นชัด ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยคำพูดของเราเอง สังเกตสิว่าคนมีธรรมไม่ค่อยจะเปิดตัว ไม่ค่อยจะแสดงออกอะไรเท่าไหร่ การที่คนมีธรรมชั้นสูงหรือว่ามีธรรมที่ ที่ถึงพร้อมแล้วก็สามารถที่จะบรรลุได้อะ เขาจะอยู่ในความสงบมากกว่า ไม่ค่อยเปิดตัว แต่ทำไมแม่พระมารดาถึงให้เปิดตัวล่ะ แม่ก็ยังไม่ใช่เป็นผู้มีธรรมชั้นสูงไง แต่ว่าเป็นผู้ที่กำลังศึกษาแล้วก็เรียนรู้ แล้วก็เอานำประสบการณ์ตัวเองในทางสายธรรมสายเทพเนี่ย มาบอก กับคนอื่น ที่กำลังจะก้าวเข้ามาเนี่ย เพราะว่าแม่ก้าวเข้ามาเนี่ย แปดเก้าปีใช่ไหม มันก็ต้องเรียนรู้ไปอีก นะ